สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับมาดามชิตา แชนแนลนะคะ วันนี้ก็มีอะไรดีๆมาฝากสาวๆเนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์ สาวๆเคยคิดไหมว่าถ้าเราคุยกับหนุ่มอยู่ดีๆ แล้วทำไมหนุ่มหายไป แล้วจะทำยังไงให้เขากลับมา มันมีหลายคำถาม มันมีหลายคนถาม เราจะทำยังไงให้เขากลับมา เราจะต้องไป ส่งข้อความหาเขาบ่อยๆไหม เราจะต้อง โอ้สาวๆมีคำถามเยอะเหลือเกิน ใครไม่รู้มาดามจะตอบในคลิปนี้ แล้วเป็นคลิปคลิปเดียวที่จะไขข้อข้องใจให้กับสาวๆเลยนะวันนี้ ถ้าคุณเคยคุยกับหนุ่ม คุณเคยอยู่กับแฟน คุณเคยอยู่กับสามี แล้ววันหนึ่งเกิดเลิกกันขึ้นมา แล้วจะทำยังไงให้เขากลับมารักคุณได้ มันมีหลายคำถาม แล้วมันมีหลายประสบการณ์ แล้วมันมีหลายสิ่งที่มาดามชิตาอยากจะบอกว่า วันนี้การที่คุณอยู่กับแฟน การที่คุณแชทอยู่กับหนุ่ม หรือการที่คุณอยู่กับสามี การเลิกกันไม่ใช่เขาฝ่ายเดียว จะต้องเป็นทั้งสองฝ่ายที่คุณอยู่ร่วมกันแล้วไม่มีความสุข ยิ่งถ้าใครอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันแล้วละหองละแหง อยู่ด้วยกันแล้วไม่เคยมีความสุขเลย ขอบอกสาวๆ คุณจะโทษแค่ฝ่ายชายฝ่ายเดียวไม่ได้ มันจะต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่า ตัวเราให้ความสุข ให้ความสบายใจกับเขาได้มากน้อยแค่ไหน ผู้ชายหรือแม้กระทั่งตัวเราเองถ้าวันนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเราสบายใจ เราก็อยากอยู่ตรงนั้นให้นานๆ อยู่ให้อย่างมีความสุข แต่ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันร้อน ร้อนภายนอกไม่พอ ร้อนจิตใจ มันก็จะทำให้เขา เกิดความเบื่อ เกิดความรำคาญ แล้วก็เกิดความที่คิดอยากจะออกห่างจากเราไปเลย มันเลยกลายเป็นที่มาของคำว่าแชทอยู่ดีๆแล้วหายไป แฟนอยู่ดีๆแล้วเปลี่ยนไป เอ้าแล้วทำไมเขาไปมีคนอื่น เราต้องย้อนกลับมาดูที่ ต้นสายปลายเหตุหรือกระดุมเม็ดแรกว่าวันนี้คุณติดกระดุมเม็ดแรกถูกไหม ถ้าวันนี้สาวๆหลายๆคนคุณมีพฤติกรรม ที่ ทำให้ผู้ชายเบื่อ วันนี้มาดามชิตาจะมาบอก5พลังเกินต้าน ให้เขากลับมารักคุณเหมือนเดิมได้ พลังที่1ห้ามตามจิกโดยเด็ดขาด คือสิ่งที่มันหายไป อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตามเราจิก เราตื้อง้อขอขายเมื่อไหร่ ฝ่ายชายจะเกิดความเคยชิน แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนแบบกิจวัตรประจำวันที่เขาเคยเห็นเราอะ เราเคยส่งคำทักทาย เราเคยตื่นขึ้นมาส่งนู่นส่งนี่ให้เขา มันถ้า แรกๆมันอาจจะดูน่ารัก แต่ถ้านานๆทีเขาจะเกิดความเคยชิน แล้วเขาก็จะไม่เกิดความตื่นเต้น มันจะยิ่งเคยว่า ยิ่งถ้าเราตื้อง้อขอขายเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นมันจะขยับออกจากเราไปเรื่อยๆ เคยเห็นไหมคะ เราไปตามห้างหรือไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วมีคนพยายามที่จะมา present สินค้าให้กับเรา พยายามที่จะมาขายสินค้าให้กับเรา หรือแม้กระทั่งเราเดินเข้าไปในห้าง แล้วเราไปดูสินค้า แล้วพนักงานเดินเข้ามาหาเราเพื่อที่จะ present แต่เราจะยิ่งเดินออกห่างเหมือนกันค่ะสาวๆ ถ้าหนุ่มๆเขาเคยเห็นเราตื้อ เขาเคยเห็นเราส่งข้อความทุกวัน มันจะเกิดความเคยชินแล้วเขาจะปลีกตัวออกห่างเราทันที ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เขาหันกลับมารักคุณ ไม่ว่าเขาจะหนีหายไปกี่เดือนก็แล้วแต่คุณนิ่งให้ได้ คุณจะต้องเป็นทำตัวแบบไม่ต้องไปใส่ใจแล้วเขาจะหันกลับมารักคุณ แล้วพลังเสน่ห์ข้อที่2 สาวๆ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ยิ่งถ้าใครแฟนหลุดมือไป สามีหลุดมือไป บางคนชอบทำร้ายตัวเอง แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณจะต้องลุกขึ้นมา ปฏิวัติตัวเอง be happy เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด คุณจะต้องมีความสุขใส่กับตัวเองให้ได้เยอะๆ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองมีความสุขและมีคุณค่า แล้วยิ่งถ้าคุณดูสวยขึ้นนะ โอ้ยผู้ชายลองแท้ลองรอยกลับมาแน่นอน กลับมาแน่นอน แต่เชื่อไหมสาวๆ ข้อนี้สำคัญ แล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะ ตัวมาดามชิตาก็ใช้ 5 วิธีนี้ในการ ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขที่สุด แล้วผู้ชายมันจะมาเอง พลังมหาเสน่ห์ข้อที่3 สาวๆ คุณจะต้องรักเขาในแบบที่เขาเป็น สาวๆ บางคนคุณคิดอยากจะเปลี่ยนคู่ของคุณ อยากจะเปลี่ยนแฟนของคุณเป็นคนใหม่ ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ สาวๆ คุณอย่าเพ้อฝันในการที่คุณคิดว่าคุณจะไปเปลี่ยนเขาหลังจากที่คุณแต่งงานไปแล้ว หรือแม้กระทั่งหลังจากที่คุณเป็นแฟนกับเขาไปแล้ว ซึ่งคุณคิดผิด คุณคิดผิด เพราะการที่คุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ ลืมข้อนี้ไปได้เลย แล้วยิ่งถ้าสาวคนไหนสามารถรักชายหนุ่มอย่างที่เขาเป็นได้ สักวันหนึ่งถึงเขาไปแล้วเขาก็ต้องกลับมาหาคุณ เพราะจริงๆคนเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเป็นใครได้ นอกจากตัวเราเองเปลี่ยนตัวเราเอง เหมือนมาดามชิตาสมัยก่อนเนาะ ตอนที่มีแฟนก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ เป็นคนหนึ่งที่จะชอบตามจิกแฟน เป็นคนหนึ่งที่จะชอบตามแล้วก็แบบว่า เอาแต่ใจอะ เอาแต่ใจ แล้วเป็นอะไรก็เธอจะต้องขอโทษฉัน เธอจะต้องทำตามแบบที่ฉันอยากเป็น แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะชอบเอาเขาอะ ไปเปรียบกับคนอื่น ซึ่งผิดมหันต์ สุดท้ายความรักมันก็ ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าในมุมกลับกัน แล้วคุณให้พลังบวกกับเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ หรือเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราคือคนที่อยู่เบื้องหลัง คอย support ทั้งทางด้านร่างกาย ทั้งทางด้านจิตใจ เขาจะทำอะไรเราคอยสนับสนุนอยู่ข้างๆ มันจะกลายเป็นพลังเลยนะสาวๆ มันจะกลายเป็นพลังให้เขาไปอยู่กับใครก็แล้วแต่เขาจะนึกถึงเราเป็นอันดับแรก สมมุติว่าแฟนเราวันนี้เขาอาจจะแต่งตัวไม่ดี อาจจะแต่งตัวแล้วดูแล้วมันไม่ถูกใจเราอะ สาวๆบางคนอาจจะบอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิ ไปเปลี่ยนการแต่งตัวสิ ไปทำนู่นทำนี่สิ ซึ่ง มันไม่มีใครอยากให้ใครมา ทำหรือมาบอกในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำ แต่ถ้าวันนี้เราเดินไปห้างแล้วเราเห็นผู้ชายคนนึงแต่งตัวดีดี แล้วเราอยากจะให้แฟนเราอะแต่งตัวแล้วเป็นแบบนั้นบ้าง ในเทคนิคของมาดามชิตาก็อยากจะบอกว่าอุ๊ยดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมดูเท่จัง หนูอยากให้พี่เป็นแบบเนี้ย หนูอยากให้พี่เป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราใช้คำพูดที่มันเป็นรู้จักจังหวะรุกและรับ รู้จักจังหวะที่จะเข้า เชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยผู้ชายสามารถเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราได้ ถ้าเรารู้วิธีการในการที่เราจะสามารถ เหมือนสั่งแหละ เหมือนบอกแหละ แต่เราใช้กลยุทธ์ แต่เราใช้วิธีในการที่เราสั่งเขาหรือบอกเขาไกลๆ อยากให้เขาเป็นแบบนั้น อยากให้เขาเป็นแบบนี้ ผู้ชายเวลาเขารัก เขาสามารถทำให้เราได้ทุกอย่าง พลังมหาเสน่ห์ข้อที่4ในการที่คุณจะสามารถดึงแฟนคุณกลับมาหลังจากที่เขานอกใจไปแล้ว นั่นคือการคุณต้องยอมรับในตัวตนที่เขาเป็นให้ได้ รักเขาในแบบที่เขาเป็น ไม่ว่าวันนี้เขาจะเป็นอะไร เราต้องยอมรับในตัวตนของเขา เราต้องบอกสมมุติว่าวันนี้แฟนเราเป็นคนชอบดูดบุหรี่ แฟนเราเป็นคนชอบ ทานอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ มาดามชิตาจะคอยบอกเขาจะคอย support เขาแต่จะให้ข้อคิดเขาว่าวันนี้บุหรี่ยิ่งถ้าเราอายุมากขึ้นแล้วเราดูดบุหรี่ผลเสียคืออะไรการที่เราทานอาหารเป็นสิ่งที่ดีทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่ผลเสียของการที่ทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมันคืออะไร ถ้าเขารู้อะแล้วเราใส่ใจเขาในเรื่องพวกนี้ เขาจะค่อยๆปรับแล้วเขาจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเมื่อก่อนมาดามชิตาก็ไม่ได้รู้กฎของพวกนี้แต่หลังจากที่มาดามชิตาเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ในทุกคอร์สของการพัฒนาด้านความสัมพันธ์มา มันเลยกลายเป็นทำว่าให้มาดามชิตารู้ถึงแก่นแท้ของคำว่ารักรู้แก่นแท้ของความสัมพันธ์ว่าการที่คนเราจะมีความสัมพันธ์ที่ยืดยาวหรือความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งถ้าวันนี้สาวๆคุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์ของคุณหรือคุณอยากจะรักษาสิ่งที่มันอยู่กับคุณแล้วให้อยู่ไปนานๆคุณจะต้องเกิดการพัฒนาทั้งทางด้านความคิดทั้งทางด้านภายนอกคือร่างกายแล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านความรักแล้วก็มาถึงพลังมหาเสน่ห์ข้อที่5ข้อนี้จะเป็นข้อที่ไขกุญแจให้กับสาวๆทุกๆคน ให้คุณกลายเป็นคนใหม่ ให้คุณกลายเป็นคนที่มองความรักอย่างเข้าใจ ให้คุณกลายเป็นคนที่เข้าใจคู่ของคุณหรือคนข้างๆคุณนั่นก็คือ คุณจะต้องรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณได้ครอบครองพลังข้อนี้มหาศาลมากๆสาวๆมาดามชิตาเคยเกริ่นไว้ในหลายๆคลิปแล้วก็สอนแบบ Exclusive ให้กับแฟนคลับให้กับ น้องๆมาแล้วในการที่คุณจะครอบครองอะไรก็แล้วแต่เกิดมาคุณเคยขอบคุณสิ่งรอบกายไหมมาดามชิตาเคยโชว์ห้องให้น้องๆได้ดูแล้วเคยบอกเคล็ดลับในข้อนี้ ให้สาวๆได้นำไปปฏิบัติแต่มาดามชิตาก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนปฏิบัติหรือเปล่าแต่ถ้าใครยังไม่เริ่มอยากจะให้คุณเริ่มขอบคุณอากาศขอบคุณลมหายใจขอบคุณตัวคุณเองขอบคุณสามีขอบคุณลูกๆขอบคุณทุกอย่างเชื่อไหมสาวๆตั้งแต่วันนั้นอะจนวันนี้มาดามชิตาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเข้ามาขอบคุณช่วงเวลาดีๆขอบคุณแม้กระทั่งแฟนอะโอเคในเรื่องแฟนแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน มันมีอยู่ช่วงนึงที่แฟนมาดามชิตาหายไปเลยแล้วเราก็คิดว่า เราคงไม่เอาแล้วล่ะ เราคงไม่เอาแล้วล่ะเราก็ปล่อยเขาไป เวลาคนเราอกหักหรือผิดหวังก็จะชอบโทษบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่รอบกาย แต่ไม่เคยหันกลับมาดูตัวคุณเองเลย ซึ่งวันนี้การที่คนคนหนึ่งเขาจะเลิกรากันไป มันไม่ได้เกิดแค่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียว มันจะต้องเกิดจากต้นสายปลายเหตุก้าวแรกต่างหากว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะไปโทษแค่ฝ่ายชายฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่า วันนี้ตัวเราเอง เป็นสาเหตุหนึ่งของการเลิกราหรือไม่ เพราะอย่างที่มาดามชิตาบอกเนาะเคยมีครั้งหนึ่ง ที่มาดามแชทอยู่กับคู่เดทไม่ใช่แฟนนะแชทอยู่กับคู่เดท แล้วอันนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ ยังไม่ได้เรียนรู้ว่าชีวิตจะต้องทำยังไงให้ความรักสมหวัง เราก็จะคอยจี้ตามจิกตามบ่นหรือตามทุกอย่างตื่นเช้าขึ้นมาต้องส่งสติกเกอร์อะไรสารพัด ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดแล้วเขาก็หายไปแล้วก็หายไปเลย แล้วก็มันมีอีกคนหนึ่งที่เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ลองแชทใหม่ เชื่อไหม หลังจากที่เขาหายไปแล้วเขากลับมา เขามาพูดคำคำหนึ่งกับเราว่า ฉันไม่เคยเห็นใครเหมือนเธอ ถ้าฉันหลุดจากเธอไปแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปเจอใคร แล้วจะดีเหมือนเธอไหมอู้ได้ยินคำนี้ชื่นใจมากเลย เสียดายเขาไม่ใช่แฟนเรานะคะ ดังนั้นสาวๆฝากไว้ 5 พลังมหาเสน่ห์ ถ้าวันนี้คุณปฏิวัติตัวคุณเองได้ แล้วคุณสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองได้ ไม่ว่าเขาจะเลิกลาคุณไปนานแค่ไหน มาดามชิตาเชื่อว่าเขาจะกลับมาแน่นอน อย่างน้อยเขาก็จะนึกถึงเรา นึกถึงวันดีๆ ที่เรามีร่วมกัน มาดามชิตาเชื่อแบบนั้น ฝากไว้สาวๆ อย่าลืมนำเทคนิคนี้ กลับไปพลิกแพลงแล้วนำกลับไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง เพื่อความสัมพันธ์ที่ดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ